สวัสดีครับมาพบกับรายการนชไม่ทิ้งกันอีกแล้วนะผมหรั่งพระนครยังอยู่จังหวัดพังงาอำเภอท้ายเหมืองนะครับเนื่องจากผมมาเจอพี่อดีตโทษคนหนึ่งนะครับทำอาชีพเหมือนกับทำเรือทัวร์เรือท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาครับว่าอาชีพสุจริตนี้ มันสามารถได้ดูครอบครัวเขาได้จริงหรือไม่ตามมาเลยครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้โหขออนุญาตพี่ชื่ออะไรฮะชื่อเล่น
สวัสดีครับครับ ชื่อชิมินครับ
ชื่อมีนพี่มีนนะ
ครับครับ
พี่มีนเนี่ยทำอาชีพอะไรเนี่ย
นี่เป็นท่องเที่ยววิสาหกิจชุมชนครับ
เหรอฮะ
ครับ
นี่เรือของพี่เลยไหมฮะ
เรือของเรือของป้าครับ ของป้าก็พี่สาวครับเขาซื้อให้ผมทำตรงนี้ครับ
ทำอาชีพนี้เลย
แต่ผมก็มีอยู่สองลำครับผมครับ
อ๋อมีมีมีอีกสองลำนะโอ้โหก่อนจะคุยเรื่องอาชีพนี้ถามก่อนพี่เคยเป็นอดีตโทษ
ครับสองลำครับ ใช่ครับ
โดนคดีอะไร
คดียาเสพติดครับ
ยาเสพติดโดนคดียาเสพติดที่จำหน่ายหรือเสพ
จำหน่ายและพยายามจำหน่าย
จำหน่ายและพยายามจำหน่ายไอ้พยายามจำหน่ายมันเป็นไงเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
ครั้งแรกผมถูกล่อซื้อไงแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนอ่ะให้ยาให้ให้ผมเนี่ยไปส่งยาครับ แต่ผมรู้ว่าตรงนั้นเป็นยาแต่ผมไม่รู้ว่ายามันมีเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่ที่ผมถูกล่อซื้อก็คือล่อซื้อสองร้อยเม็ด
อ่า
แต่ผมมาเอายาไปสี่ร้อยเม็ดก็ถูกพยายามจำหน่ายและพยายามจำหน่าย
อ่า เออโอเคโอเคเสร็จแล้วติดเข้าไปทั้งหมดกี่ปีพี่
ตัดสินมาสิบหกปี
สิบหกปี
สิบหกปีแปด แปดเดือนแล้วก็รับรับสารภาพครับลดนิดกึ่งหนึ่งก็เหลือ
อ่า
เจ็ดปีสิบหกเดือนครับ
แล้วติดอ่ะ
ติดจริงก็สี่ปีสิบสองวันครับ
สี่ปีสองวันติดทั้งหมดกี่รอบพี่
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ครับครั้งแรก
พ้นโทษออกมาในนานยัง
ก็สี่ปีแล้วครับ
สี่ปีเลิกหมดเลยไหม
ครับ เลือกมาเลยครับเพราะว่าครับผมออกมาก็ผมได้รับโอกาสจากนี่ครับคนที่ซื้อเรือให้เนี่ยครับ
เลิกหมดทุกอย่าง อืม
เขาบอกว่าถ้าเลือกทุกอย่างเขาจะซื้อเรือให้แล้วก็ทำสิ่งที่ผมชอบครับตอนนี้ผมก็ความฝันก็เป็นจริงแล้วครับ
อ๋อ
ก็สิ่งที่ชอบคือดำน้ำดูปะการังบ้านตื่นเช้ามาผมก็มีฮานและมี booking
เออ
ผมก็ตื่นมาหน้าฮานมันอยู่ตรงนี้ครับผมจะ
เออ
คือว่ามันสบายใจมากครับ
อืม
ตื่นมาแล้วไม่ต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมาก
อืม
ก็ไป
ทำเรือเที่ยวเลย
ทำเรือเที่ยวครับ
รายได้เนี่ยอยู่ได้ไหมพี่
ก็อยู่ได้ครับตอนนี้ผมก็ได้ได้คือเข้าในครอบครัวเยอะครับก็คือมีน้องมีหลานก็มาช่วยกันครับถ้าลำนี้ออกก็ไปกันลำละสองคน
อ๋อ
ก็คนขับก็หกร้อย
อ่า
คน เด็กเรือก็สี่ร้อยครับแล้วก็มีทิปมีอะไรอีกครับ
อ่ะ อ่ะ ตอนนี้เรือเนี่ยถ้าเกิดมีคนสนใจจะมาเที่ยวกับพี่ต้องเที่ยวที่ไหน
ก็เที่ยวที่เขานายักษ์ครับมันจะมีเขาเที่ยวเขานายักษ์เขาจะมีเพจอยู่น่าจะเดี๋ยวตอนนี้ยังทำไม่เสร็จเลยครับ
เดี๋ยวทำให้เสร็จเดี๋ยวจะมีเพจเดี๋ยวค่อยลงให้อ่ะ
ครับ ครับครับได้
ตอนนี้ถ้าเกิดผมจะมาเที่ยวเนี่ยสามสี่คนกับเพื่อนผมเนี่ยเอ็มคนตัวลายผมกับลูกๆเนี่ยคิดยังไงอ่ะ
ก็ลำนี้นะครับลำนี้มันเป็นมันเป็น วี ไอ พี ลำนี้ส่วนมากลำนี้คือจะเป็นลำแรกของที่นี่ครับที่ทำสีขาวแล้วก็แต่งเครื่องแต่งภายในมีเครื่องเสียงอะไรครับลำนี้ก็ผมก็คิดประมาณวันละ
อ่า อ่า ครับ
เจ็ดพัน ครับ
วันละเจ็ดพันโอ้โหเต็มที่
ครับเจ็ดพันมีประกันภัย
อ่า
มีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็มี ชูชีพอุปกรณ์ดำน้ำประมาณนี้ครับแล้วก็มีคนดูแลครับ
ครบหมด ครบหมดเที่ยว
จะไปตกปลาด้วยยังไงก็ได้ครับ
ได้หมดเลยนะเอาละ สุดท้ายนี่นะผมอยากให้พี่เนี่ยพูดสร้างแรงบันดาลใจกับอดีตนักโทษที่พ้นโทษออกมานะบางคนแบบว่าอาจจะล้มลุกคลุกคลานในการประกอบอาชีพสุจริต
ครับ
อยากให้พี่ให้วิทยาทานเขาหน่อยว่าอาชีพสุจริตดีไหมเอา
ผมคิดว่านะครับ ผมพ้นโทษออกมาผมได้รับโอกาสจาก ผู้อุปถัมภ์สองคนนะครับที่ให้โอกาสผมแล้วก็ ให้แรงบันดาลผมให้ได้ทำงานที่ผมชอบ ครับผมก็ถ้าผมไม่มีสองคนนี้ก็ผมก็ก็ยังกลับไปสภาพเหมือนเดิมเพราะว่าสังคมให้ให้โอกาสผมไหมครับ เพราะแกเป็นคนที่ให้โอกาสผมขอไม่เอ่ยชื่อนะ
อืม ได้ครับ ก็ขอขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ครับครับพี่หลัง
ผมเชื่อว่าเรื่องราวของพี่เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่ดูนะครับว่าอาชีพสุจริตจากอดีตโทษก็อยู่ในสังคมได้อย่างคนปกตินะครับ
ใช่
แล้วพบกับรายการนชกันครั้งต่อไปว่าผมจะพาไปพูดคุยกับใครสำหรับวันนี้ผมและพี่มีน
ครับ
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ